สวัสดีครับลูกค้าทุกคนที่กำลังรับชมนะครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับทางร้านของผมนะฮะซึ่งเป็นร้านขายกางเกงยีนรุ่น 501 รุ่นเดียวเท่านั้นไม่ได้ขายรุ่นอื่นเลยนะฮะลูกค้า มาดูกางเกงยีนลีวายรุ่น 501 มือ 2 ตัวนี้นะครับเป็นสีบลูยีนเข้มๆนะครับลูกค้า เป็นสีบลูยีนเข้มๆนะฮะป้ายประเก็นนะฮะตำหนิตามภาพนะป้ายประเก็นนะครับเขาจะมีรอยฉีกอยู่ตรงนี้ให้อยู่แล้วนะฮะโดยทั่วไปนะครับ ไม่ใช่รอยขาดหรือรอยอะไรแต่อย่างใดนะเขาจะมีรอยฉีกไว้ให้ฉีกอยู่แล้วนะฮะแต่โดยส่วนใหญ่แล้ว ที่เขาเอามาอย่างตัวนี้นะฮะเขาจะไม่ฉีกมานะครับ อย่างตัวนี้เขาจะไม่ฉีกมาเขาก็จะมีรอย ส่วนเกินมาอย่างนี้ถูกไหมฮะ จะมีรอยส่วนเกินมาอย่างนี้ ก็คือเป็นป้ายที่ไม่ฉีกมานะครับ แล้วก็ ตรงบริเวณนี้อ๋อเขาจะเย็บมานะฮะแต่ถ้าเราฉีกเนี่ยรอยเย็บเขาก็จะหลุดไปนะครับ ไม่ทราบว่าในกล้องเห็นไหม ถ้าเราฉีกเนี่ยรอยเย็บตรงนี้ก็จะหลุดออกไปนะครับ กางเกงตัวนี้ได้ฉีกออกไปนะฮะแล้วก็จะมี เป็นรอยฉีกอย่างนี้นะครับกางเกงตัวนี้นะฮะขนาดตามป้าย W36 L36 นะครับผมเป็นสีบลูยีนเข้มๆนะฮะลูกค้า เป็นสีบลูยีนเข้มๆขนาดวัดจริงเอว35ยาวทั้งตัว39ปลายขา 8.5 เมตร กางเกงตัวนี้นะครับป้ายแคร์ที่แจ้งที่มานะฮะโดนตัดนะครับกางเกงตัวนี้ป้ายแคร์โดนตัดนะครับ ก็ทราบขนาดวัดจริงกันนะครับเอว35ยาวทั้งตัว39ปลายขา 8.5 ราคา 1,250 บาท เป็นสีบลูยีนเข้มๆนะฮะลูกค้าเป็นสีบลูยีนเข้มๆราคา 1,250 บาท เนี่ยนะฮะเราแพนกล้องให้ดูนะครับ สีด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ให้ดูแบบละเอียดนะฮะกางเกงแต่ละตัวจากทางร้านของเรานะครับลูกค้า สวยๆเข้มๆนะฮะเดี๋ยวให้ดูงานปลายขานะครับ เดี๋ยวผมให้ดูงานปลายขานะ งานปลายขาจะเป็นงานปลายขาตัดเย็บมานะครับ จะเป็นงานปลายขาตัดเย็บมาโดยใช้ปลายขาเดิมนะฮะ ครับผมก็ดู ก็เป็นเรื่องธรรมดานะที่ถ้ากางเกงเรายาวไปนะครับ ก็ต้องตัดเย็บเป็นเรื่องธรรมดานะ ปลายขาจะเป็นปลายขาตัดเย็บเป็นการปลายขาผ้าเดิมนะครับ ลูกค้า ป้ายแคร์โดนตัดนะฮะป้าย ประเก็นนะฮะจะมีรอยฉีกด้านข้างนะฮะแล้วก็ป้าย Red Tab นะฮะสกรีนลีวายนะเป็นสีบลูยีนเข้มๆนะครับลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์โทร 0961519525 นะครับผมขอดูรูปภาพนิ่งขอดูรายละเอียดต่างๆ ให้ มั่นใจเสียก่อนค่อยตัดสินใจสั่งซื้อของทางออนไลน์นะครับ ท่านจะได้ไม่ต้อง ผิดหวังนะครับ ทางร้านเรานะขายของมาก็ยาวนานครับ ผมก็จะมีลูกค้าประจำที่ กลับมาอุดหนุนเราอยู่เป็นประจำนะครับ มาซื้อกางเกงจากทางร้านเราอยู่เป็นประจำผมเองก็ต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้นะฮะที่ให้ความไว้วางใจ กับทางร้านเรานะครับ ที่มอบความไว้วางใจให้กับทางของเรานะฮะ อยู่เป็นประจำนะครับ ทางร้านเรารับรองว่าไม่ทำให้ท่านผิดหวังแน่นอนครับ ผมไม่ทำให้ลูกค้าผิดหวังอย่างแน่นอน แล้วก็ ลูกค้าที่เข้ามาใหม่ๆนะฮะโดยส่วนใหญ่แล้วก็จะสอบถามว่าส่งของตรงปกไหมอะไรอย่างนี้นะฮะ ลูกค้าครับไม่ต้องเป็นกังวลนะฮะ ผมรับประกันให้เลยว่าของที่ร้านเราตรงปกแน่นอนนะครับ เพราะว่าเราขายของมาเองก็ยาวนานนะครับ ลูกค้าไม่ได้ขายของมา วันก่อนเมื่อวานนี้นะเราขายของมาก็เป็นเวลาหลายปีแล้วนะครับ ฐานลูกค้าเราก็มีเป็นประจำอยู่แล้ว ก็ยังไงลูกค้าที่เข้ามาใหม่ๆก็ลองเช็คเครดิตหน้าร้านได้นะผมจะมีทั้งทางช่องทาง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ ต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้ย้ำอีกทีนะครับ ขนาดวัดจริงเอว35 ยาวทั้งตัว 39 ปลายขา 8.5 ปลายแคโดนตัดครับ ราคา 1,250 บาท ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร 0961519525 นะครับ ขอบคุณครับ